สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในค่ายของครูคืนถิ่นนี่เป็นคำ request จากเพื่อนๆว่าให้ทำ vlog ตอนนี้เราก็มากันประมาณตั้งแต่เช้าแล้วแต่ยังไม่ถ่ายเนาะเพราะเมื่อกี้เจ้าจะถ่าย เดี๋ยวเราไปดูอาหารเที่ยงกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งบนโต๊ะอาหารแล้วโอ
โอเค้ไหม
นี่กับข้าวมื้อแรกของเราในค่าย โอ้ยไข่แดงสุกแล้วอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ด้วยว่าแพ้
รู้สึกคิดว่าเป็นโต๊ะจีนที่มีหลายเมนู
<laughs>
แต่โต๊ะจีนที่มีอาหารจานเดียว
อ่ามีสี อยากให้เจ้าที่ไม่ลองชิมก่อนเดี๋ยวเจ้าวีนฉัน
น้ำซุปอร่อยมากทุกคน
โอ้ใส่ยังไม่ได้ด้วย
เอาไปเป็ดก่อน เอานั่งเลยค่ะ
เอาเลย
อุ้ยอร่อยจริง
แล้วมันมีเนื้อกันเหรอ
น้ำซุปอร่อย
ซุปเหรอ
อร่อยมาก
งั้นก็เอาน้ำเปล่าโอ้มีเพื่อนด้วยมายรอก่อนนะ
น้ำซุปอร่อย มึงแล้วนี่ถัก
เฉาก๊วยลูกชิดดีมาก
อิ่มมากเลย ได้เติมไหมนะได้เติมเหรอ จอดอยากกินของหวานอีกอะขอเพิ่มไม่ได้หรอกค่ะ
ตอนนี้นะเรากำลังอยู่ในอะไรสำรวจอยู่
ใช่ ห้องพักค่ะ
โอ้ว้าวว้าวมา
มีเตียงใหญ่อยู่
จริง
หรือว่านี่คือเตียงเสริม
นี่ก็คือเราเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เลิกกันแล้วห้าโมงเย็นแล้ว
ไปกินเบรกกันค่ะไม่ใช่เบรก
อ๋อไปกินข้าวกัน
ข้าวกันค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะวันนี้ว่าเพิ่มได้ไหม
สรุปคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวอาหาร
โจโล
นี่เรามารับเสื้อแล้ว เดี๋ยวเจอกันว่าเราแบบใส่ลุคไหนวันวันนวันเสาร์ <laughs> ทุกคนตอนนี้ โอ้ย เอ้ย เราไปเช็คอินเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราอยู่
ห้องอะไรบ้างห้องอะไร
ภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ต
โอ้ย
ห้องติดกันเลยเหรอ
เดี๋ยวไปดูในห้องกันเหรอ
แต่เราเหรอ ซื้อหวยก่อน
<laughs> ยังไม่ไปเลย เดินไปก่อน
อุ้ยพรุ่งนี้มันหวยออก
โอ้ย แบบขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว แต่ว่าดูสภาพไม่ได้เลยนะ ตอนนี้แบบ ทุกคน วิว โอ้
สองสี่เดี๋ยวรีวิวก่อน
แปดสองสี่มาแล้ว ว้าว โทเตียงกว้างโม เตียงกว้างโวอ่ะ โอ้ยดีมาก โอ้ย ภูมิใจแล้วอ่ะ ว้าว Amazing ดูสัมภาระฉัน
อ้าวแล้วก็ต้องดูสิ
ออฟ
เดี๋ยวมัน ชอบมากเลยค่ะ
เอ้ยสวัสดีเพื่อนบ้าน
อ้าวโกแม็กอยู่ห้องตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เองใครนอนพื้น
โอ้ยเรานอนเตียงนะโอ้ย
เตียงนี้เหรอเองที่เองจะ
ยินดีต้อนรับ เฮ้ย ว้าว
ที่สุด จริงเหรอ
<laughs> ทุกคนมันจะตื่นเต้นแบบนี้แหละเพราะว่ามันแบบฟรีอะเนาะแล้วก็แบบว่าแบบว่าแบบว่าอะไรแบบเนี้ย ไม่แต่ว่ามันคือมันดีที่สุดตั้งแต่เราไปทำมาไง เออ
ได้ไหม
อะไรบังอยู่อ่ะ
ได้ไหม
กล้องไง
เองต้องไปหยิบถ้วยใหม่มาถ่าย
นี่
ปิดไอ้นี่ยังกินแล้ว
เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยจั๊บหรือเปล่า
ไก่ตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
มันเป็นน้ำสีดำก็เป็นก๋วยจั๊บไหมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำดำมีนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นน้ำข้นไง
เส้นก๋วยจั๊บ
ไม่กูสั่งเส้นเล็กก๋วยจั๊บ เวลาสั่งอ่ะสั่งเส้นเล็กก๋วยจั๊บ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำดำจ้า
เออ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น น้ำข้น
ถูกต้อง ทุกคนตอนนี้แบบโอ้ยปวดหัวมากเลยอ่ะเพื่อนแบบลืมเอาคีย์การ์ดออกมาแล้วห้องมันล็อกทำไงไปดูกันเดี๋ยวเราจะมีการข้ามจากฝั่งนี้นะคะมาฝั่งนี้ห้องของเราคือตรงนี้แต่ตรงเนี้ยคีย์การ์ดมันล็อกเราต้องข้ามแล้วไปเร็วมาแล้วเอ้าไม่ใช่ห้องนี้ <laughs> พี่น้องเราต้องข้ามห้องนี้ไปห้องนี้นะ
ไฟก็ปิดนั่นเบิดแล้วเปิดคีย์การ์ดตั้งไว้ไง
ปิดไฟแน่เลยแต่ว่าแอร์เปิดอยู่ไหมอ่ะ
ไม่นะเห็นไหมมันเปิดอยู่ใช่ไหมอันนี้เปิดอยู่
ทุกคนปฏิบัติการของเด็กๆเริ่มขึ้นแล้ว
อย่าลืมกุญแจห้องนะคะ อย่าลืมกุญแจดิลืมคีย์การ์ดเนาะ ลีลาลีลาเวอร์ลีลาเวอร์
เอาเลยปัง
ว้าย
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย
ว้ายสตางค์อย่าทุ่มน้ำหนักนะ
เอ้ย
อุ้ย ตอนนี้พบผู้เสียชีวิตนะคะไม่ใช่ สตางค์รีบเข้าไปสิ เออ แล้วทุกคนก็อยู่ห้องนู้นนะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ไหนกัน นี่ทุกคนถ้าทุกคนมองในกล้องนี้มันอาจจะสว่างเนาะแต่ว่า ดูตอนนี้เนี่ยนาฬิกาของเราประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะ มันคือยังแบบ ดูสว่างแต่ทุกคนดูบรรยากาศครับ อยากเรียกหาพี่แท็กพี่เจนมากเลย
เธอจะถ่ายหรือเปล่า ถ้าเธอถ่ายถ่ายฉันด้วยสิ
อุ้ยเธอมันอยู่ในช่อง
มาเร็วออม
YouTube แล้วนะ
เฮ้ยช่องว่าช่องชื่อ
เอง
อ๋อเอง
อันนี้คือชายหาดป่าตอง
ลาดองวิสต้า
<laughs> ไม่ใช่อันนี้คือหาดสมิลาหรือเปล่า
ไม่มีลาบี้เด้
เฮ้ยน้ำลงแล้วอ่ะ
สวยมากตอนนี้หกโมงเท่าไหร่แล้ว
หกโมงยี่สิบสี่ครับ
โอ้ my god แต่ว่าในคลิปก่อนหน้านี้บอกว่าหกโมงครึ่ง คนดู ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะมาท่องราตรีกัน
อุ้ยเอ็งถ่ายอยู่เหรอ ฉันไหมคะคุยด้วยฉันไหมคะคุยด้วยเร็ว
โอ้ย
วันอาทิตย์ไม่ต้องตามแล้วเบอร์นี้เขามาตามถึงนี่แล้ว
เออกลยุทธ์เดิมตลอดเลย
เออ
ใช้กลยุทธ์เดิมตลอดเลย
ไม่ได้แล้วเขาตามคุมแล้ว
ว้าวคุณแม่
โตโต้เราใส่อะไรอ่ะนี่โตโต้
ตอนนี้เราก็อยู่กับร้านระดับตำนานของเราคนเราเราสี่เราสี่ เป็นร้านระดับตำนานที่แบบว่า เป็น
เราเรา
โอ้ยน่ากินมากที่เป็นแบบในส่วนของขนมหวาน เนาะขนมหวาน ตรงนี้แสงดีมาก เรามากับเพื่อนๆ
ผู้ชายเราชอบทำอยู่แล้ว คนอื่นห้ามทำ
โอ้ยอยากกินอันเหลืองๆอ่ะ อยากกินอันเหลืองๆอ่ะ
ไม่ได้
เองไม่กินเบอร์เองกินไหมอ่ะ
เรากินแต่ว่าเราจะ
อ๋อเองเอาไปเลย
ใจบริการ
ไม่ไม่เอาไปเลยเอาไปเลย
คือไม่น่าจะถามคือจะถามว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าทุกคนได้ครบแล้วจะน่ากินขนาดไหน
ไม่ใช่นี่
ตอนนี้ก็มาพร้อมกันครบทุกคนแล้ว
ได้เวลาประทาน
ตอนนี้เราก็กลับมากันเรียบร้อยแล้ว ครบแปดคนนะจ๊ะ เอ้ย
ยังเนี่ยกำลังเดินห้องมามา
ตอนนี้สี่ทุ่มนะพรุ่งนี้ตื่นกี่โมงอ่ะ
แปด หกครึ่ง
หก
แปด
ก็ขออาบน้ำไปแล้วนะ มืดจัง งั้นค่อยเจอกันพรุ่งนี้เลยเนาะบ๊ายบาย
คนอาบน้ำไม่คุย
ฟิวตื่นเช้าขยี้
ทุกคน
ทำมีล็อกก่อน
ตื่นแล้ว แต่ว่าเราไปอาบน้ำนะเราไม่ไปออกกำลังกายหรอก
ลิงไม่ไปหรอ
ก็เปิดตาก่อน
ไปกินข้าวกันก่อน อะไรแต่ ตัวไม่รู้นะถ้าผมหมดก่อน
อีสาย ตื่นกี่โมงอ่ะเองงั้น
ก็ตื่นกันหกโมงยี่สิบ
โห
เยอะบ้านมึงคิ้วมึงตัดสีดำถึง
โตโต้ไปไหม
เอง
<laughs> อาบน้ำเลยนะ
เออทุกคน เอาเดี๋ยวเราลองแปรงฟันล้างหน้าดูก่อนนะ
แล้วก็ <laughs> เองเอาเสื้อผ้าไปเลยอาบน้ำเลย
เออ
<laughs> ไม่ต้องลอง
ไม่ใช่ติดครึ่งนะแต่ว่า
สุดท้ายเราต้องถกตาม ไปอยู่ดีนะ ทุกคน ยังไงเราก็ต้องไปก่อนอาบน้ำ อยู่ดีอุ้ยคนเยอะมากแบบว่า เสียงลงทานอะ นี่ข้างในเป็นชุดนอนอยู่เลย ดีงาม Hi morning ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ว่าเดี๋ยวหนูจะทักไปค่ะ เดี๋ยวหนูส่งลิงก์ไปให้คุณทุกอันนะคะ แล้วก็เอ่อไอ้ที่ใช้
กินให้เต็มที่เลยนะ มื้อนี้ฟรีจ้า
เอเชีย
เป็นเรื่องเป็นราว ตอนเป็นเด็กที่ ไม่ผ่านเกรดไม่ผ่านเกรดหนึ่งมา ทางภาคตะวันออกย้ำทีนะทางภาคตะวันออกไม่ผ่านเกรดหนึ่งก็จะ
เบรกมาแล้วจ้า เองแสงสวยอะ
ไหน
นี่แสงที่ตรงเนี้ย เป็นขนมแต่ว่าขนมหมดแล้ว
เราบอกให้เปิ้ลตบมุมไม่หน่อย
ทุกคนตอนนี้เราก็ <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็พักเที่ยงกันแล้วอุ้ยจะโอกินแล้วเหรอ
ใช่ครับ เมนูของเราวันนี้คืออะไร
โชว์หน่อย
หายไปไหน
อ๋อก็คือ
เป็นผัดไทยกุ้งสด
สดจริงไหมโชว์
จากทะเลอ่าวไทยที่อยู่ข้างหน้า
นี่มันยังดิ้นอยู่เลยนะตอนเนี้ย
มันที่ยังไง
ไม่คู่นะ
แบบเนี้ยเห็นไหม <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เอาตุกนั้นลงไปครับ
โอ
ทุกคนมีน้ำซุปนะ
ไม่ส้วยอ่ะ
กินข้าวไม่กินหวาน
องศาได้โหดมากไหม ก็ขึ้นไปสิบองศา
มึงมันยาวยี่สิบเจ็ดกูว่าห้ามาสักหนึ่ง
แล้วมานอนห้องนี้เลย
มา ได้กูกูไปหลับห้องมึงค่ะเมื่อคืน
ไหนมองเมื่อคืนหน่อยเป็นไง
มีคนสตาร์ทรถที่ห้องสตาร์ท
<laughs>
สตาร์ทอยู่งาน
สองเครื่องนะเอ้ย
ตอนนี้มีโจอยู่สองคนไม่รู้โต้หรือโจ้
สองเครื่อง
ไม่สองเครื่องเลยเมื่อวานอ่ะ
เอ๊ะ <laughs>
เอ้ยเรื่องอะไรนี่เอามุมกล้องแบบใหม่เหรอ
แบบใหม่แบบสับ
ยังอยู่คนเดิม ส้มเป็นส้มอะไร
ส้มแท้หัวเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์
ตกลงให้กูไปรับที่ไหน
ส้มแท้หัวเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีส้มจริง
ส้มที่ปลูกวันพระไหม
ส้มที่ปลูกวันพระคืออะไรอ่ะ
<laughs>
ส้มเก
ส้มดีโด้เหรอ <laughs> หรือว่าส้มมินิเมด
ส้ม
ตอนนี้เราก็กลับห้องกันก่อน เดี๋ยวเราก็
สดน้ำกันหน่อย
จะไป ไปพักผ่อนก่อนแล้วก็ค่อยกินข้าวเนาะ
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้จะเวลามันเมื่อยใช่ไหมแล้วมันยืดปึ๊บแล้วก็อ่าโอเคแล้วก็มันก็ดี
เลิกก็แล้วสองหนึ่ง
ไหนดูสิไหนดูสิ
นี่
นี่สาธิต
แล้วมือโผล่แค่หัว เรานอนท่านี้
<laughs> นอนท่านี้เหรอ
นี่เคยเห็นหรือยังวะ ใช่
เดี๋ยวเขาเริ่มเลย
เอะ
ไอ้ตังมือลองนอนดู
อ๋อวันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
วันนี้นะคะจะเป็นโรตีในกับนี้ค่ะ
<laughs>
อร่อยนะ
อะไรเอาแล้ว
กุ้งด้วยมีปลาหมึกด้วย มันคืออะไรอ่ะ ผัดพริก
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา
จริงเหรอ
ผัดพริกไหม
เมายังตกลง
กุ้งหมึกผัดขี้เมา
เอ๊ะแล้วเขาแยกยังไงเป็น
พูดหมูหมึกกุ้งหน่อย
หงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งหมูหมึกกุ้งหุ่นอึ่งตุ๋นต้มนึ่ง
สภาพนี่ปวดหัวมากเลย
ไม่มีดังค่ะ สนุกมากเลยค่ะ นี่ยืนนิ่งๆไม่ได้
เย้แล้วเราก็มางานอะไรวะ
งานประชารัฐรวมใจสู้ภัยเศรษฐกิจชื่อยาวมาก
เอ๊ แปดคนเหมือนเดิม
เล่นแบบด้านหน้าครับเชิญนั่งเลยสามใบยี่สิบบาทครับ ว่าไงครับรอบนี้มีสมาชิก
นี่ ภาพทำอะไรอ่ะ ตื่นได้แล้วเจ็ดโมงแล้วอ่ะ
เอ๊ะเราตื่นแล้ว
ฮะ
ตื่นแล้ว
มาเป่าผมเลย เพราะว่าเราสาดน้ำเมื่อกี้ เอ้ยโตตื่นแล้ว เอง เอา
โต้ตื่นแล้วโต้อาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวก่อนก่อน
เองพูดอะไรกัน
โต้อาบน้ำก่อนไหม โอเค โอเคโอเค
เออ ได้รับสารแล้ว เอาได้อาบก่อน หรือว่าเองจะไปไอ้นั้นก่อนไหม ไปสอนพิเศษก่อน <laughs> เรากลับมาแล้วหลังจากสอนพิเศษนะจ๊ะ หน่อยยังไม่มีใครดู
จากเป็ดเหลืออะไร จากเป็ดจากเป็ดเหลือทรง
กูเสียบอยู่แล้วโต้
น่าจะของกู
สาย ตอนตอนแรกเราเครียดนะว่าเราจะเข้าไปยังไงดี
มึงสรุป
ตอนนี้ไม่เครียดแล้ว <laughs> ฝั่งนี้เยอะกว่า
เหลืออยู่สองคนฝั่งนู้น
แล้วยังไงมึงกินข้าวมึงเรากินข้าวเลยเหรอ
กินข้าวทุกมื้อ
เองเขาเรียกอะไรเมื่อกี้
ข้าวผัด
ข้าวผัด
เลิศไหม
แต่ว่าไม่ใช่กุ้งอ่ะ
อืมข้าวผัดไก่
งงมากเลยมันเข้ากับกุ้งมากนะข้าวผัดแล้วไม่ทำกุ้งรอบนี้
อืมตอนนี้เรากำลังจะไปดินเนอร์เป็น camping เนาะปิกนิก เย้
จอ
ฮ่า อะไร
วันนี้นะคะเราก็จะพาไปกิน
บุฟเฟ่
ยังไงแม่
อร่อยไหม
อร่อยไหมไม่มี
โอ้ปิ้งย่างเวอร์นะ เป็นไงบ้าง
ทุกอย่างต้องถ่ายรูป
เออ นี่นะคะแล้วก็อยู่ในอุณหภูมิเจ็ดร้อยองศา
เอ็มโม่ไปฮะ
คนรอเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมากเลยหิวแล้ว
ได้กลิ่นอะไรไหมคะตอนเลย เหมือนผีเวอร์ ขอบคุณพี่ปัดนะคะ ขอบคุณพี่ปัดนะจ๊ะ โอ้ยเอง
เราไม่อยากให้เพื่อนอดเราอยากให้เพื่อนอิ่มเองนั่งกินอย่างเดียวเลย อะไรเองก็เห็นว่า
นี่นี่นี่
ทรายลุกบ้างยังลุกบ้างยัง
ทรายเหนื่อยไหม
เออทรายเหนื่อยไหม
เอง
น้ำแข็งอ่ะ
โอ้ยเอาย่างหมดนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะโลกปังมากเชื่อเราเถอะ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ก็คือแม็กหมดเลย
หมด
หวานเวอร์
เองจะซดเลยเหรอ
ใช่
ใส่น้ำแข็งด้วยเลยน้ำแข็ง
มากับ บทเพลงมนรักจิ้งเหลน
เออเมื่อวาน
ห้าถุงร้อยไม่ได้ครับสี่ถุงร้อยเท่านั้นครับ
ไก่ต้มก็อร่อย
ถุงยี่สิบห้าสองถุงหกสิบครับ สามถุงสองร้อยครับ นี่ครับ ไปไม่ถูกเลยนะ ไปตรงนี้
กินอ่ะคิดว่าไงคิดว่าฉันให้อ่ะ
รู้สึกอิ่มไหม
เองดูน้องทำตาตาดิ
โอ้ยรู้สึกอิ่มไหม
น้องอยากกินด้วย
อ่าน่ารักมากเลย คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะอ๋อไหนรีวิวอาหารบนโต๊ะหน่อย
เองเรากินน้อยมากเองดูกุ้งดิ
เขาเก็บไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง
วางเราไปย่างให้แม็กอยู่เราเลยไม่ค่อยได้กิน
หวางไหมว่าอะไรคะ
วางแปลว่าวางเนี่ยค่ะ
เอาใหม่เอาแบบเมื่อกี้ไหม
ไปบ้างเองเนี่ยเรากำลัง
ไปถ่ายที่บันไดเหอะขอร้องเลย
โอ้
ไปถ่ายที่บันไดเหรอไป
ไม่เห็นเลยไม่ได้ยินเลย
เนี่ยไปถ่ายที่บันไดอันนี้อะไร
วุ่นวายมากเลยอ่ะ
ดูฝั่งนี้ใช่ไหมมันน่ากลัว
ผีมันพูด
ที่ไปใช้ตรงหน้า
กลับแล้ว
เฮ้ยเองสบู่เอากลับดีไหม ทิ้งเลยดีกว่า
โอ้โห ทุกคนสวัสดีวันที่สี่นะคะแบบ ตื่นเช้ามาเนี่ยคือแปดครึ่งแล้วก็ไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยแล้วก็ตอนนี้คืออะไร เป็นเป็น feel แบบว่า ได้กินมื้อแรกก็คือข้าวเที่ยงเลยตอนเขาพักเบรกกันเราก็ต้องไปสอนพิเศษเราไม่ได้กินอะไรเลยเธอตอนนี้คือท้องว่างเวอร์เดี๋ยว ขอแบบ ไป have breakfast or have lunch เขาเรียกว่า have brunch ข้าวอะไรจ๊ะ
ใช่
มีอะไรจะพูดกับเพื่อนไหมเพื่อนจะแบบ จากกันแล้ว
เราจะคิดถึงความดีของแม็กแล้วก็สิ่งดีๆที่แม็กเคยทำให้เราตลอดมันจะไม่มีวันที่จะเลือนหายไปจากความทรงจำของเราตลอดไป เนี่ยไปนี่
นี่ไปไหนอ่ะ ไปไหน
เองไปแล้ว เราจะเจอกันอีกในสักวันหนึ่ง
ซึ่งเป็นวันที่
วันที่ฟ้าทำให้เราได้มาเจอกัน
เราเล่นนาย
ฟ้าไหน
ฮะ
โอ้ยไม่น่าถอดเลย